ว่าไงชื่ออะไรล่ะบีดะสกาครับไฟแนนโทรมาสิทา่าเชี่ยแม่นวะทำอาชีพอะไรล่ะผมเป็นเทรดเดอร์ครับมองจอ24ชั่วโมงครับผมขาดทุนจนหมดตัวครับไฟแนนซ์มาหน้าบ้านแล้วเนี่ยเราว่ารีบไปกันเถอะ ผมต้อวนครับแถวนี้มีไ i ไฟปะครับทําไปทำอะไรอะ่ะพอดีผมต้องล้างขอตอนนี้เลยครับเจอเวอร์โคมร้อยศกไว f ฟนี่ไฟนั้นหรสิธามองรู้ได้ไงครับดูที่หัวเองสิเลือดไขรเนี่ยมึงหยุดไหลเดี๋ยวนี้เลยนะกูขอร้องนั่นไงไปทำนี้ท่าไหนามาล่ะผมโดนไฟนั้นตามล่าครับไม่มีตังค์ไปจ่ายเขา หมอมีวิธีหาเงิน4อย่าง 1. มีเวลาว่างสักสอสามชั่วโมงไอ้หา่าเล่นสมืองหีิกเลย 2. เอาฮาร์ดดิสก์ไปขายเชี่ย8แปดแนสนสไปหารายได้เสริมไปขายแยกเอิญแยกผม ไปสี่สระเคราะ8แปดพันเองงั้นผมขอ,อยืมหมอก่อนสี่พันนะครับบางทีหมอคิดนะว่าแกเนี่ยกวนตีนหมออ่ะหวังว่าเดือนหน้าจะคืนครบนะถ้าไม่มีเดือนนี้เอามาคืนปีหน้าได้ไหมครับเดี๋ยวเลื่อนเลยหมอชอดทีไม่ได้นอนไม่หลับอย่างเงี้ยขาดทุนนะเด้พี่ไม่เคยดูหนังพี่เต๋เอเนี่ยพี่กลับไปดูแมรี่ดูนี่เลยนะเข้าไปดูพันทิปหน่อยตัวอย่างหนะังสนุกกว่าหนังจริงนะเว้ยเจอกันที หมอก็ให้แต่กูสะดอกหลอกแดดตังกูทุกทีเรียบร้อยค่ะหรือว,ว่ากูโดนของวะ This. ขคาะกันอีกสักรอบไหมนี่หมอยังจะเอาอีกเหรอครับผมหมดดากแล้วเนี่ยอย่าลืม คุณต้รวจครับแถวนี้มีไ i ไฟปะครับน้ำมันไง Wi-Fi เอาไปทำอะไรอะ่ะโอ้พี่ไปขายแยกเอินนี่แยกผ้อมนแยกนู้นก็ไล่ผมมานี่เอพี่เอาเถียง <c oughs> สตีไหมไม่รู้จักไครพ่าหนพี่อทำอาชีพนี้จนได้ดีแล้วมีการพัฒนาพี่ให้ผมไปแยกไหนนะไปแยกน้น เอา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 ไปไปไหมจะไปไหมเนี่ยแยกแยกแยกหนูจะไปไหม yeah, yeah, หจะไปไหมไ,ไหมอ้พวกนี้ใช้ไม่ได้โเอ้ย